แม่จะอาบอีกไหม
โน ไม่ต้องอาบน้ำมาสามสี่รอบเลยเหรอ ไม่ได้
อย่าทำให้เป็นตัวตัวอย่างที่ไม่ดี
เดี๋ยวผิวมันจะไม่เดี๋ยวผิวมันจะไม่ชุ่มฉ่ำ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนทำมาแขกเขา
เออ
ใช้โลชั่นน่ะใช้โลชั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่มี
ไม่มีได้ไง
อันนี้หนูลงผิวถ้าย่าถ้าย่าไม่มี
แสดงว่าหนูยังไม่อาบน้ำหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ว้าย
ถ้าย่าไม่มี
ว้ายไปไหนมาเห็นมูอะมูบ้าปลามูเก่าเฮ้ย สองบาทบัดแนม สกุณาลุย
แม่อาบกิ่งลงอันเบาะใส่ปืน
รับเลยว่าพอแนมไปไหนมาถ่วงแม่มาเมเก่า
บ่ติด
ไม่ดี
เฮ้ย
ลูกว่าอาบกับไม่เลยเหรอ
แม่ถ้าแป้งแม่ก็ดูสดใสแล้วเบิ้งเสียเบิ้ง
บุกเบิกป่า
แม่ทาแป้งแม่ก็ดูสดใสเลยค่ะแล้วมีแป้งไหมในกระเป๋า
แม่รู้อยู่แม่ก็ไม่ทำ
แต่ถ้าแป้งพวกนี้มันสดใสขึ้นมาเลยนี่มัน นวลพองปั่นหัวอีเกิงเลย นั่น เป็นไงครับภาษา
สร้างประจำตัวอาไอ
นั่น ไม่ไป คือออกจากกันคือออกจากช่องขนมไป
ทาปากไหมแม่ทาปาก
เพิ่งมีลิปสติกเจอลิปสติกท่านก่อน
แม่มีลิปปะ แม่มีลิปไหม
พยาบาลพูดยากปะนะลูกเอ้ยลิปสติกมาทาอะไรเดี๋ยวเพื่อยังแม่สวย
แม่ทำไมไม่ชอบใส่เสื้อในอ่ะ
แม่เซ็กซี่
ไม่ใส่จริงเหรอ ไปฮื้อเบิ้ง
แม่เซ็กซี่ผู้ชายเขาชอบ แม่ให้คนหนุ่มเขาดู เลิศไหม
น้ำร้อน
ยังมาหาบ่อยแม่ไปหาอาบน้ำคุณไป
นี่ขี่ทางน้อง
พวกเธอไปยุ่ใส่บ้างหัน ว่าเงินที่มาที่รถบ้านออกไป
ไปอัน
ปตท
ปตทแม่ปตทปตท โน ไม่ต้องอาบน้ำมาสามสี่รอบเลยเหรอ ไม่ได้
อย่าทำให้เป็นตัวตัวอย่างที่ไม่ดี
เดี๋ยวผิวมันจะไม่เดี๋ยวผิวมันจะไม่ชุ่มฉ่ำ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนทำมาแขกเขา
เออ
ใช้โลชั่นน่ะใช้โลชั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่มี
ไม่มีได้ไง
อันนี้หนูลงผิวถ้าย่าถ้าย่าไม่มี
แสดงว่าหนูยังไม่อาบน้ำหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ว้าย
ถ้าย่าไม่มี
ว้ายไปไหนมาเห็นมูอะมูบ้าปลามูเก่าเฮ้ย สองบาทบัดแนม สกุณาลุย
แม่อาบกิ่งลงอันเบาะใส่ปืน
รับเลยว่าพอแนม
บ่ติด
ไปไหนมาถ่วงแม่มาเมเก่า
ไม่ดี
เฮ้ย
ลูกว่าอาบกับไม่เลยเหรอ
แม่ถ้าแป้งแม่ก็ดูสดใสแล้วเบิ้งเสียเบิ้ง
บุกเบิกป่า
แม่ทาแป้งแม่ก็ดูสดใสเลยค่ะแล้วมีแป้งไหมในกระเป๋า
แม่รู้อยู่แม่ก็ไม่ทำ
แต่ถ้าแป้งพวกนี้มันสดใสขึ้นมาเลยนี่มัน นวลพองปั่นหัวอีเกิงเลย นั่น เป็นไงครับภาษา
สร้างประจำตัวอาไอ
นั่น ไม่ไป คือออกจากกันคือออกจากช่องขนมไป
ทาปากไหมแม่ทาปาก
เพิ่งมีลิปสติกเจอลิปสติกท่านก่อน
แม่มีลิปปะ แม่มีลิปไหม
พยาบาลพูดยากปะนะลูกเอ้ยลิปสติกมาทาอะไรเดี๋ยวเพื่อยังแม่สวย
แม่ทำไมไม่ชอบใส่เสื้อในอ่ะ
แม่เซ็กซี่
ไม่ใส่จริงเหรอ ไปฮื้อเบิ้ง
แม่เซ็กซี่ผู้ชายเขาชอบ แม่ให้คนหนุ่มเขาดู